ค่ะวันนี้เราก็จะมาพูดในเรื่องของปัญหาของผู้หญิงนะคะซึ่งก็พบกันบ่อยมากวันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ที่จะมาช่วยแนะนำในเรื่องของปัญหาที่ผู้หญิงเนี่ยเขาเรียกว่าปัญหาเรื้อรังมากนะคะปัญหาอะไรนะคะ ช่วงในเรื่องของเขาเรียกว่าวัยรุ่นนะคะก็จะมีปัญหาในเรื่องการปวดประจำเดือนนะคะการปวดประจำเดือนเขาเรียกว่ามีการเกร็งนะคะบริเวณมดลูกหรือว่ากล้ามท้องบริเวณหน้าท้องของเราเนี่ยผิดปกตินะคะจะทำให้เราปวดจนทำอะไรไม่ได้เลยปวดจนเขาเรียกว่าลุกขึ้นไม่ได้เลยทีเดียว แล้วเราทำแบบไหนในช่วงที่เราปวดบางคนก็ไปเอากระเป๋าน้ำร้อนใช่ไหมคะมาประคบมั่งมีการบอกว่าไม่ต้องกินน้ำเย็นนะคะพอกินน้ำเย็นแล้วเขาเรียกว่าประจำเดือนจะมาน้อยบางคนก็มีการบอกต่อไปในลักษณะที่บอกว่ามีการออกกำลังกายช่วยสิก็จะทำให้ปัญหาในการปวดประจำเดือนนี่จะน้อยลงจะบอกว่าปัญหาการปวดประจำเดือนนี้นะคะหลักใหญ่เลยนะคะก็จะเกิดในเรื่องของที่เขาเรียกว่าการขับเลือดไม่ดีนะคะการขับเลือดเลือดที่มันเสียนะคะจากมดลูกเนี่ยไม่ค่อยจะดีมาก มันเกิดจากการทำเขาเรียกว่าเลือดนะคะมันเหนียวนะคะเลือดมันเหนียวแล้วก็มันจะติดที่ ผนังมดลูกแล้วมันออกมาไม่หมดที่เขาเรียกว่าพังผืดนะคะเกาะที่ผนังมดลูกก็จะทำให้เราเนี่ยขับของเสียออกมาไม่หมดขับเลือดออกมาไม่หมดก็จะทำให้เราปวดประจำเดือนนั่นเอง ผู้หญิงนะคะส่วนใหญ่ที่ปวดประจำเดือนเนี่ยก็จะสรรหาต่างๆนานาที่จะมารับประทานใช่ไหมคะอาทิเช่น ยาแผนโบราณทั่วๆไปเพื่อที่จะมากินแล้วขับเลือดออกนะคะก็จะเกิดทำให้ผลข้างเคียงที่ผู้หญิงไม่ค่อยชอบเหมือนกันพอ ทานยาประเภทที่เขาเรียกว่ายาแผนโบราณเข้าไปแล้วไม่ว่าจะเป็นยาต้มยาดองนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่ากินมากขึ้นนะคะกินเยอะขึ้นก็จะทำให้ผู้หญิงเนี่ยเกิดเป็นโรคที่ตามมาอีกจากการที่เขาเรียกว่าปวดประจำเดือนไม่พอก็จะทำให้เราเป็นโรคอ้วนได้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วปัญหาตรงนี้จะหมดไปนะคะถ้า เราได้ทดสอบหรือว่าได้ลองนะคะในตัวของไวน์จักรพรรดิหรือว่าคังเซนเอ็มเพอเรอร์ชิ้นนี้นะคะ ทำไมชิ้นนี้ช่วยในเรื่องของการปวดประจำเดือนนะคะบางคนเนี่ยให้สังเกตประจำเดือนของตัวเองนะคะออกมาว่ามันมีลักษณะแบบนี้ไหมนะคะเวลาที่ว่าเรามีประจำเดือนเนี่ยเราสังเกตดูนะคะว่าประจำเดือนของเราเนี่ยจะเขาเรียกว่าเลือดของเราเนี่ยจะเป็นเหมือนเยื่อออกมาเป็นใยๆออกมาหรือเปล่าหรือว่าเป็นลิ่มๆเป็นเลือดลิ่มเล็กๆหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นตะกอนนะคะออกมาเล็กๆมีกลิ่นเหม็นหรือเปล่านะคะถ้าสัญญาณอย่างนี้เกิดขึ้นนั่นแสดงว่า ในอนาคตนะคะเราอาจจะเสี่ยงต่อการเป็น เขาเรียกว่าเป็นโรคชนิดหนึ่งนะคะที่จะกลายเป็นมาเป็นมะเร็งได้เขาเรียกว่าซีสต์ช็อกโกแลตนะคะซึ่งอาการของโรคซีสต์ช็อกโกแลตเนี่ยถ้าเริ่มต้นนี่ก็จะรักษาได้แต่บางครั้งเนี่ยคือเราอาการพวกนี้ถ้าเราปล่อยเรื้อรังไว้ค่ะมันก็จะกลายมาเป็นโรคร้ายได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัว Y Emperor เนี่ยจะตอบโจทย์ได้มากเลยนะคะเพราะว่ามีส่วนประกอบหลักในเรื่องของการชะล้างเลือดนะคะที่ไป เกาะที่ผนังมดลูกนะคะ ตะกอนต่างๆที่เกาะที่ผนังมดลูกมันไม่หมดเนี่ยค่ะจะทำให้เราปวดเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าเลือดเสียเนี่ยค่ะออกมาในรูปแบบของเขาเรียกว่าประจำเดือนได้ 100% เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณผู้หญิงเนี่ยทานเป็นประจำเนี่ยก็จะได้ไม่ว่าจะ เขาเรียกว่าโรคปวดประจำเดือนจะหายไปไม่พอนะคะก็จะช่วยในเรื่องของดูแลในเรื่องของผิวพรรณนะคะผิวพรรณก็จะเปล่งปลั่งสดใส ลูกค้าที่เขาเรียกว่า เป็นฝ้านะคะเกี่ยวกับเลือดก็จะช่วยได้โดยตรงเลยเพราะว่าลูกค้าที่เป็นฝ้าเลือดเนี่ยค่ะก็จะเกี่ยวกับการเลือดไม่ดีนะคะหรือว่าตรง มดลูกของเราเนี่ยขับเลือดออกมาไม่หมดนั่นเองก็จะทำให้ส่งผลทำให้บริเวณหน้าของเราเนี่ยบริเวณโหนกแก้มเนี่ยค่ะเกิดฝ้าขึ้นได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัว Y Emperor เนี่ยก็จะไปโฟกัสในเรื่องของการดูแลบำรุงนะคะมดลูกของเราให้แข็งแรงขึ้นผู้หญิงที่มีปัญหาในเรื่องของการมีลูกยากก็จะช่วยได้อย่าง 100% เลยทีเดียวรวมไปถึงคุณผู้ชายนะคะที่มีในเรื่องของ น้ำอสุจินะคะไม่แข็งตัวไม่แข็งแรงนะคะซึ่งจะทำให้เรามีลูกยากเนี่ยก็จะช่วยเรื่องนี้ได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องทานทั้งคุณผู้หญิงและทั้งคุณผู้ชาย